จะเปลืองฟุตเอานะ
ถอดกันยัง
มึงคิดจะเล่นกับกูเลยนะกูจะบอกให้ เสร็จละ
เอาเฮียไม่ไปกูเหรอ
สามสิบวิครับ
ลงโทษครับ
ไม่เดี๋ยว
อันนี้เจ็บจริงไอ้สัตว์
โอ๊ย
เอาละครับพบกับติดอ่างท้าทดลองเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาทดลองอุ้ยมาเย็นหัว เราจะมาทดลอง
บาง
ประสาทสัมผัสของพี่กันนะครับผม
อ่า
กติกามีอยู่ว่าคนแรกเปิดตามา ก็ถือว่าโดนเลย ต้องเล่นเกมสองคนที่อยู่ตรงกลางจะรอดไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เอ้าจริงเหรอ
ใช่คนแรกกับคนสุดท้ายนะกะกันดีๆนะครับเปิดออกมาคนแรกคือจบเลยนะ
อ่า
อ่ากับคนสุดท้ายคนกลางรอด ไปครับไป พร้อมไหมนะครับ โอเคครับ
ถอดยัง ถอดกันยัง
มันจะเปลืองฟุตเอานะ
ถอดกันยัง
มึงคิดจะเล่นกับกูเลยนะกูจะบอกให้
อีนี้ถอดแล้วอ่ะ
ประสาทสัมผัสกูดีจัด ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่จับห้ามจับไอ้สัตว์
มันไม่ได้บอกว่าห้ามจับอ่ะ
กูว่านะ
แหวนถอดได้แล้วก็ถอดกันหมดแล้ว
คนสองคนสาม
กูว่าอีนี้ถอดแล้วว่ะ
คนสองคนสาม
ฮะถอดยัง
คนสองคนสามรอด
คนสองคนสามรอดนะ
เฮ้ยเสี่ยวอ่ะ
แหวนถอดได้แล้วก็ถอดกันหมดแล้ว
ไม่ฉันไม่เชื่อ อีนี้
มันจะเปลืองการ์ดเอานะ
พี่ว้าเขาอาจจะถอดกันสามคนแล้วก็ได้นะ
เสร็จละ ไอ้ยี่ถอดแล้วถอดแล้ว ไอ้แม่ถอดแล้ว ไอ้ใหญ่ถอดแล้วไอ้สัตว์ ไอ้แม่ถอดแล้วกูถอดสิกันละ
พี่ปู
พี่ปูช้า
กูบอกว่าไอ้ถอดตอนนี้เหลือกูกับพี่วาเลย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
กูสะกิดแล้วสะกิดอีก
ไอ้ใหญ่ถอดแล้วไอ้
นะครับนี่ต่อไป สำหรับผู้แพ้ก็เป็นพี่นิกกับพี่ปูคนแรกเป็นพี่นิกครับ
อ่า
อ่า พาลูกโป่งอย่างตรงนี้
อ่า
วิ่งไปลงเลยครับเหมือนลูกหนูครับ
อ่า อ่า
เราจะจับเวลาตั้งแต่เริ่มเลยโอเค จับเวลาตั้งแต่เริ่มครับใครมีเวลาน้อยพี่ปูกับพี่นิก โดนครับ
นี่เอาผ้ามาผูกหัวพอรอบก่อนไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เวลาน้อยเวลามาก
อ่าใครใคร ใคร ใคร เอาไปครับ โอเคเริ่ม
เริ่มนะ
โอเค
จับเวลาครับ
มันเลิศมาจากไหนวะ ถ้าลูกแตกไอ้สัตว์แตกขาวเลยนะแพ้นะ
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึง อันนี้คือเริ่มจากตรงนี้เหรอ
อ่า
เริ่มเลยครับจับเวลาแล้วครับจับเวลาแล้วครับ
ก็เขาเริ่มแล้วเนี่ย
จับเวลาบอกบอก
เอาใหม่เอาใหม่ไม่รู้ไม่รู้เอาใหม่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 
บอกหลายรอบแล้วครับบอกหลายรอบแล้วครับ
บอกแล้วบอกแล้วจะ
ไปครับไปครับไปครับ
ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะไม่
ทำมาแอปแล้ว
บอกหลายรอบแล้วครับ
ได้ฮะ
ไม่เอาเอาใหม่ไม่รู้
ไปหลายรอบแล้วไปเลยครับ
ไปเอาเบาก็เบาก็นะ
ไปเลยเวลาเดินครับเวลาเดินครับตอนนี้
ก็นับเวลา
เวลาเดินอยู่นะ
สามสิบ
เอาเฮียไม่ไปให้กูเหรอ
ไปไป
สามสิบ
เอ้า
ไป
วิครับ
ลงโทษครับ กรรมการไม่ปล่อย
ไม่เดี๋ยวแล้วไม่บอกกันว่าว่าเริ่มนับตั้งแต่เป่าวะคิดว่าตรงนี้
บอกบอกบอกแล้วครับ
เออบอกแล้ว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 
บอกแล้วบอกแล้ว
เหรอ
พูดหลายรอบแล้วครับ
กูได้ยินหลายรอบแล้ว
ตอน ตอนจะเริ่มก็บอกว่าเอาเริ่มจับเวลาครับ
เออ ใช่ใช่ข้องใจเดี๋ยวไปดูในฟุต
เอาหนีไปเยอะๆหนีไป
กรรมการเยอะด้วยไอ้พอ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 
อ่าโอเคโอเค
โอ้
พอ
น้อยจังวะ
มันทีละสองตัว
อุ้ยแล้วมันได้หนีบเนี่ย
ใครเวลา มากโดนนะครับ
อ่าโดนนะฮะ อ่ะต่อเลยไหมฮะหรือยังอ๋ออ๋อ
ยังยังยังครับ
โอ้เจ็บอะ ไม่แล้วแล้วมึงทำไมไม่เอามาให้กูแก่ล่ะ โอ้โห
ไม้หนีบอันนี้ น่าจะเจ็บ
ไอ้เหี้ยแล้วคนแพ้โดนทั้งหน้าคิดดูดิ
นาทีสิบห้า
กูว่ามีทอดหน้าเบี้ยว
เจ็บ เจ็บไอ้สัส
หน้าเบี้ยวเนี่ย
อันนี้เจ็บ
อือหือ
เจ็บหรือวะเฮ้ยนายเจ็บปะวะนาย
เจ็บ เจ็บ
โอ้เจ็บเจ็บ
เจ็บ
จะสองนาทีนะครับ
เฮ้ย
กูว่าฝั่งนู้นนี่สัส
อ่า
ใกล้เอ้ยใกล้ลงโทษนะ
มาดีครับมาดีครับ
แล้วแล้ว
อะไรจะลงไหมไม่ลง เอ้า
คือ
ไปครับไปครับ
ลงโทษครับ
อะไรวะ โอ้ยเจ็บอ่ะ อย่าตรงแก้มแต่อีดอกกูบอกว่ารอบก่อนกูหน้ากูเป็นแผล
เป่าใหม่นะครับฟิกสกอตเทปใหญ่ไปหรือเปล่าครับ
โอ๊ย
ไอ้นี่ แพ้โดนทำโทษอ่ะ
แนะนำนะสกอตเทปต้องเล็กตลอดนะครับ
อ่าเออใช่ใช่
ได้ มันจะได้
ได้ครับ
เฮ้ยโดนทำโทษยังอ่ะ
ไปเร็ว
ยังยังครับโอ้ใจ
เอาอะไรวะช้ามากเลย
เพิ่งติด เพิ่งติดไปแบบจะทำโทษอีกแล้ว
โหโคตรช้าเลย
ผมแนะนำว่าจะก่อนเทมต้อง
ยังยัง
โอ๊ยเจ็บอ่ะ
แหวนเดียวยัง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 
สกอตเทป
ยังอ่ะ
สกอตเทปต้องเล็กตลอดครับ
ยัง
เออ
มาแน่ครับ
มาแน่
โอ๊ยขอยอมแพ้ได้ปะเจ็บมากเลยอ่ะ
ไม่ได้
เจ็บโอ๊ยเจ็บ
ไม่ได้
ทำโทษเลยทำโทษเลย
โอ๊ยเจ็บ ไม่ไหวจริงๆโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
อันนี้เจ็บจริงไอ้สัตว์
โอ๊ย
ไม่
โอ้แดงเลยยอม
เฮ้ยยอมแพ้เลยเหรอ
มันไม่เหมือนอันนั้นน่ะ
แพ้
เอางั้นพี่ปูมันต้องแข่งกันแล้ว
มันไม่เหมือนอันนั้นน่ะ
เออไม่ต้องแล้วโอ้เจ็บมากเลย
โอ้
ไอ้จอยมันไปซื้อที่ไหนมาวะ
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยโคตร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 
เริ่มครับ เดี๋ยวจับเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับเวลาช่วยเลย อ่าจับเวลาเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ
ขอป่ะเพื่อรัก
ไอเรามีเราได้เรามีอาวุธแค่คนละอันเว้ยเราต้องเอาจุดที่มันสำคัญ
จุดสำคัญ
นี่แต่ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้มึงเอาสองรอบเลยนะสองตัวเลยนะ
ก็แค่กรรมการไม่มาบอกกู เออ
ครึ่งนาทีผ่านไปครับ
เอาแบบทีเดียวจบเลยเพื่อน
เมื่อกี้กูตัดแล้วเสร็จแล้วกูกบเรียบเลย
เฮ้ย แหวนแหวนแหวนเรางี้ดีกว่าเพราะว่าไอ้ปูใช่ไหม
มึงเอาตรงไหน
เรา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 เอามันมาเราหนีบที่เส้นผมมัน
เราเรา
เฮ้ยไอ้ไอ้นิกจะ
อันนี้ได้ได้ครับแล้วแต่ทีมงานว่าจะ
ไอ้นิก
อ้าวเฮียแล้วไง
แล้วแต่
ไอ้นิ้งมันจะโกรธเราเปล่าวะ
กด
เอาทำโทษแล้วทำโทษ
อ้า
อ้า
ว
อ่าหนึ่งนาที
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมาจากไหน
กันไกลมาเลย อ่า
ลองเทสดูก่อน
เอ อสักพักหูขาดอีดอกกูดูแล้วเนี่ย
หูเล็กด้วยนะคนเนี้ย
มือสั่นเจ็บนะ
เจ็บพี่โด
ติดลำบาก
เฮ้ย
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 เอ้
เฮ้ยเกือบเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว
ยได้ได้ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วต่อจากตรงนั้นครับต่อจากตรงนั้นได้เลย เอา
ทำโทษเลยไหมอะ
ยัง
ยังยัง
เขาเป่าได้อยู่
ทำโทษเลยนะ
ยังยังยัง
โอ้ใจร้อนอ่ะ
เขายังไม่ได้ทำผิดพลาดเลย
อ่า
ลูกใหญ่กว่านี้อีก
เอาทำโทษทำโทษ
อ้า
อ้าว
มินมินมิน
โอ้ย
เอ้ยอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับ
ไม่ต้องเห็นกันละตา
อีกนิดเดียวได้เลยครับ
ทำไมตาตกอ่ะทำไมตาตกอ่ะ
ถ้าเกิดว่าพี่ปูทำมากกว่าสี่นาทีก็คือจบแล้วใช่ไหม
สองนาที จบโดนเหมือนกันครับ
อ่า
สองนาทีผ่านครับตอนนี้
ว้าว
เอ๊
สะบัดให้ดูด้วย
โอ้โห
เสียใจด้วยนะนายโดนโดนถูกทำโทษนายนายต้องถูกทำโทษนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคเริ่ม
นี่พี่ต้องขอโทษจริงนะ
อืม
แม่ มึงก็รู้ว่าโหกูร้าน
อ่านี่มามามา นี่ต้องขอโทษจริงนะ เฮ้ยแหวน
อุ้ยไม่อยากทำเลยอ่ะ
เงย
โอ้ยเพื่อนรัก อืม
โอเคเริ่ม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
หูเพื่อนเปื้อนหมดเลยเนี่ย ช่วยปัดอ๋อ
ปัดให้พี่แหวน
เป็น
ปัด
ปัดให้
ให้
ห่วงเป็น
ปัด
กับเพจติดอ่าง
ห่วง
เป็นห่วง
ปัดให้นิกมาหน่อยแบบเมื่อกี้
โอ้
เออ
อ๋อ
หัวโล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเพจติดอ่างด้วย
เจ็บมาเยอะ หูแดงเลยท่าน หูแดงเลย
แล้วก็อะไรอีกวะ
ฝาก YouTube ด้วยครับ
ฝาก YouTube ด้วยนะ
YouTube YouTube อืม
ใช่
อย่าลืมเข้าไปกด
ตบทีฝุ่นกระจายเลย
ติดตามกันด้วยนะ
ตบทีฝุ่นกระจายเลย
แค่นี้แหละโอ้โหเจ็บตัวมากเลยวันนั้นมึงเนี่ย มึงมึงอย่าเอาจานเคาะหัวกูนะโป๊กเลยนะ